ค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ
คนขับรถว่าเดี๋ยวผู้ใหญ่จะลืมการเกี่ยวข้าวเลยจงไว้
นี่ค่ะ นี่ค่ะคนขับรถบอกว่าเดี๋ยวคุณพ่อผู้ใหญ่จะลืมการเกี่ยวข้าวแล้วให้เกี่ยวปิดท้ายนะคะ
หน่อยหนึ่ง อ่า เอาเอาไว้ซ้อมหน่อยเดี๋ยวจะลืม
นี่ค่ะกับ <laughs> คุณพ่อได้เกี่ยวแล้วค่ะ ตรงนี้ดูค่ะมันจะหล่มนะคะ โอ้ขนาดคนลงยังหล่มเลย นับภาษาอะไรคะกับรถ ปิดท้ายรายการนะคะ ดูค่ะเร็วมากเลย โอ้ยค่ะ ทั้งรถเกี่ยวทั้งคนเกี่ยวนะคะ คุ้มมากเลยค่ะ นาพ่อผู้ใหญ่ค่ะ ตอนนี้ก็เจ้าแล้วค่ะ
นาพ่อผู้ใหญ่ปลาก็เยอะ ปลาก็เยอะ
สองเด้งสองเด้งปลาก็เยอะ น้ำก็เยอะนะคะโอ้ย ใครไม่กล้ามาเกี่ยวหรอกค่ะ สุดยอดเลยนะคะ ไม่มีใครกล้ามาลงนาตรงนี้หรอกค่ะ เพราะว่ามันน้ำเยอะแต่ละปี รถคันนี้ก็ถูกถูกโกหกมานะเขาบอกว่าน้ำไม่หล่ม ที่ไหนได้ล่ะคะ มีน้ำทั้งหมดก็น่ากลัวแกบอกว่าจะถอดใจตั้งแต่นาตรงที่แรกๆแล้วค่ะ สุดยอดเก่งมากเลย โอ้โห เจ้าจังเลยนะคะ วับวับแล้วค่ะ คนเกี่ยวก็ <laughs> โอ้ย คันเจ้าแบบนี้ก็เร็วเลยหรอค่ะ ดูค่ะน้ำนะคะ ตรงที่คุณพ่อเหยียบอะค่ะ น้องก็เลยเข้าไม่ได้ก็เลยต้องใช้วิธีเกี่ยวเอาค่ะ อ๋อเกี่ยวแล้วก็เอามาวางแบบนี้เนาะ
ยังเป็นไงของยายรัศมีก้อน
ห้องเขานั่นได้บอก
นี่นะคะเอามาวางวางแล้วก็ปั่นปั่นค่ะ
ของเรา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  บอกเขานี่อยู่ใกล้กว่า ยายรัศมีอยู่ อยู่ข้างวัด
อยู่ใกล้กับป้ายุนั่นมั้งยายรัคุณรัศมีน่ะ
ไม่พูดเดี๋ยวแล้วเนาะ
เออผู้เดียวแล้วห้องเขานี่อยู่ใกล้กว่า
อืม
บอก
เอาห้องเขาที่จะไปห้องเรา
นี่ค่ะพ่อผู้ใหญ่ก็กำลังเจ้านะคะ
ดำเงินอยู่
กับคนมัดกระสอบค่ะสองคน
ดำหายพ่อไอ้พ่อง ยกปันเชยอยู่ว่าบอกห้องเรา
เขาว่าเดียวแล้ว
เอออายุว่าเดียวนะ
เออว่าเดียวแล้ว โอ้ได้การเนาะ
ได้การค่ะพนักงานก็เร็วมาก
ได้การได้การลูกน้อง
โอ้อย่าทำแบบนี้บ่อยนักเนาะคนงานก็
ไว้แท้
แต่คุ้มแกได้ปลาเยอะนะ
เอาลงวัดทงแล้วเนอะเอาลงวัดทงแล้ว ไม่มาบูดูวัดทงค่ะเขาเขาหลายเท่าไหร่
แกแกได้ปลาเยอะแกได้ปลาเยอะวันนี้
ไม่ได้
นี่ค่ะต้องทำวิธีนี้นะคะ อุ้มแล้วก็เอามาใส่ในรถ อีกสักพักก็น่าจะเสร็จแล้วล่ะค่ะ
โอ้เฮีย
เออก็ช่างมันเถอะ
โอ้โหแพ้เลย
มัดกระแดบเอา
แล้วจำหน้าชูก็ให้เข้าหรอก
เราไปดูเลย
หัวขายแล้วมันเนี่ย เอาเฮ็ดหน้าเนาะ
เบิ่งได้ยังขาปั้นได้ให้ลูกจะออกมาเสียก่อนได้ แล้วก็เอาเข้าแบบนี้นะคะนี่นี่เขาก็เอาวางวางแล้วก็ออกมา แล้วก็ปั่น นี่ค่ะ งานเข้าคุณพ่อแล้วค่ะ งานเข้าพ่อเปาแล้วค่ะกับเอ่อคนเกี่ยวข้าวค่ะเพราะว่ารถเข้าไม่ได้นะคะตรงนี้มันหล่มค่ะต้องใช้ คนเกี่ยว
สามเด้งยี่เลยนะ
งานเข้าแล้วค่ะงานเข้านะคะ ต้องได้ลงมือเองอะค่ะพ่อเปานะคะถ้างั้นไม่เสร็จค่ะ
ถ้าของหน้ามันจะเกี่ยวทางยัง ไร ของหน้าไหน
ใช้เวลาเกี่ยว กี่นาทีเนาะ
ลงพุ่งแล้วผู้ใหญ่กะ
โอ้แต่ก่อนแกยิ่งอ้วนกว่านี้นี่นะโบ๊พอจอยล่ะค่ะ ตอนนี้นะผอมลงเยอะอยู่
น้องโอ้มาถามแล้วว่าจะของหน้าเขาจะถ้ามันนาเป็นไรนะ เออเพราะว่าเป็นเอสของมันเนี่ย
อ่าคุยกันแล้วค่ะคราวนี้
เป็นไปไม่ได้ นอกจากอันเสาไฟความเถอะเบรกเรื่องกันเนาะถ้ามีเสาไฟความเลือดเบิ่งเอออายุเนาะคอยเห็นอยู่ในใบเจ้าเขาว่ามีทางเด้ว่าหน้าเจ้ามีไป ตรงงานทำงานอยู่ คนน่ะ เอาไรนะเราตายครับ ไปไปทำใจอีก เราไปบันไดพ่อเนาะ ไม่ช่วยเลยเออ ปลา
นี่นะคะก็เกี่ยวแล้วเดี๋ยวรอเอาปาดข้าวมาใส่ก็คือเสร็จเลย
นี่ไหมตัวนี้มันมีอย่าง ปล่อยทาง แรง น้ำมันรั่ว ทางนี้เราต้องไปครับโอ้
เจ้าถ้าคนเกี่ยวกับพนักงานเลย พนักงานแม่กระสอบก็ดำหมดนะคะวันนี้เพราะว่าหาปลา กางกอกกางเกงเปียกหมดเลยค่ะวันนี้ <laughs>
ขุดลงเลิกหลีบ่ให้มันล่มอยู่ต้นละคน
โอ้นี่ค่ะดูดูค่ะเอ่อ
นั่นแหละ
ตาฝั่งเนาะ
เออ
เขามาจกเอาดินค่ะก็เลยเป็นแบบนี้
เออมันคือ นี่น้ำมันล่มหมดเลยนี่
บวมอยู่แต่ว่ารถปั่นยังปั่นได้อยู่นะคะ แล้วก็ใช้รถไถค่ะปั่น หญ้าแล้วก็หุบเข้ารวดค่ะเพื่อในการความเร็ว ถ้าเราจะเอาไปตีก็ยากค่ะก็เลยต้องเกี่ยวให้รถปั่นเลยค่ะเสร็จทีเดียว มีไหมคะตาที่ไปซ่อมแบบนี้มีไหมทางโน้นถ้าเขาเกี่ยวแล้วมีไหม ได้ซ่อมแบบมันหล่มแบบนี้มีไหม
นี่
อ๋อเกี่ยวแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อค่ะ
บางบางเจ้าก็ปะเลยเขาว่าปะ
อ๋อเอาไว้เลยเนาะ
หลายกว่านี้ก็ยังมีเลย
อ๋อถ้ามันเยอะกว่านี้หนูก็จะเกี่ยวเอาอันนี้มันพอกระเทินนะคะ
เออครับ เออคนนี้เดียวนี่มีอยู่ หน้าคูดึงนี่ได้โนนสูงๆนะจงไว้ตั้งหลายเหมือนเขาขุดไปถมบ้านลุงพลนั่นแหละวะ
อ๋อ อ๋อจ้าจ้าหล่มเนาะตรงนั้นก็หล่มนะคะ
จงไว้เครื่องให้หมดนะ
จงไว้ครึ่งหนึ่งนะคะนี่ดูค่ะท้องฟ้านะคะทุกคน
จงไว้เป็นเครื่องให้เอาป้าแล้วเราว่ามันหลาย
นี่ค่ะ ถ้าเราหนูก็จะเอาไว้ไอ้นั่นเอาอันนี้มันเกี่ยว ซะเพราะว่านิดเดียวค่ะ นี่ค่ะพ่อกำลังจะเดินมางานข้าวพ่อเปาแล้วก็พนักงานเกี่ยวข้าวแล้วค่ะวันนี้
โอ้ยอยู่พุ่นเนาะทาง ทางกันหน้าผู้ดึงเนาะพุ่นเนาะภาควันประกอบอยู่พุ่น
อ๋อจ้ะจ้ะ
อยู่โน่นสูงๆนั่นแหละภาคโค้งนั่นแหละ
อ่อนโพดนาพระผู้ใหญ่อ่อนเกินไป
กูเอาใส่รถ แถวนี้น่ะปั๊บไม่เนี่ยมันมันจืดมันเลยบอกงาม
รถบ้านคนบุญเขาเอาแล้วผมมีใครกล้าลงก่อน แต่น้าคุณยายนิ่มแล้วไม่มีใครกล้าลง
ไม่มีใครกล้ามาหรอกค่ะนาพ่อเปาอะค่ะ
เดี๋ยวเบิ่งอยู่นะโอ้ก็จืดแท้ว่ะตาดิ
พ่อเก็บขึ้นหน่อยตรงเท้าน่ะสองสามรวงน่ะ
ลงให้เละกูจักรถโอ้คือละรถโอ้ วันนี้เจอ
ซุกซุกเข้าหน่อย
เกี่ยวแท้ว่ะ หิวน้ำนี่หิวน้ำนี่
ได้ปลาหลายเนาะนี่น้ำนี่ค่ะน้ำนี่น้ำมามาให้อยู่ค่ะ
อ๋อแล้วแล้ว
นี่ก็เป็นอันว่าเสร็จเลยนะคะ นี่นะคะคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ช่องแม่ออฟกกอกด้วยนะคะสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
ค่าตัวมาแพงว่ะ สามร้อย